วันนี้เป็นวันที่ 21 มีนาคมนะคะ วันสสพบปะประชาชน <laughs> ระหว่างนี้ระหว่างรอคนมาเดี๋ยวหนูมาอันนี้ดีกว่า reaction sayonara crawl ชุดเดิมใช่ค่ะชุดเดิมเพราะว่าบ้านหนูมีหม้อหุงข้าวนะคะ <laughs> บ้านมีหม้อหุงข้าวนะคะเลยใส่ชุดนี้มา ทุกคนดู MV กันหรือยังคะหนูกำลังจะกดดูใน 5 4 3 2 อันนี้ใช่ไหมมันเป็นท่าว่ายน้ำใช่ไหมsayonara crawl อุ้ยเสียงดังไปไหมอ่ะ อุ้ยแชมพู เฮ้ยพี่มีเสียงน่ารักอ่ะ อ๋อนี่คือ center 4คนเนาะ โอ้พี่ออม โอ้แปลดีอยู่นะ น่ารักชุดน่ารักมากเลยค่ะ จริงๆเห็นชุดตั้งแต่ในรูปโปรไฟล์ของแต่ละคนแล้วแต่ยังไม่ได้แบบกดเข้ามาเลย นี่น่ารักฤดูร้อนแกล้งเราทำไมน่ารักอ่ะ ฤดูร้อนแกล้งเราทำไม แชมพู ใส่สีส้มแล้วเหมือนแบบแอปพลิเคชันอันนั้นเลยอ่ะที่สั่งของ เหมือนเป็นพรีเซนเตอร์อุ้ยพี่โมสวยอ่ะ อันนี้เป็นพี่โมพี่ฮุกแล้วก็พี่วีสินะ โอ้ โอ้คันนี้โอ้ โอ้ โอ้พี่ฟอน่ารักอ่ะอ๋อแบ่งเป็น unit เป็นสีอย่างนี้เหรอคะ น่ารัก summer มากเลยอ่ะ ดีมากหน้าร้อนนี้แบบว่าอยากเล่นน้ำเลยนะคะ <laughs> หน้าร้อนมันต้องแบบนี้ summer แบบ สดชื่น ท่านี้คืออะไรอ่ะหนูแบบอยากรู้แบบเดี๋ยวลงไปถามน้องๆดีกว่า โอ้นี่เป็นชุด อ๋อ อู้แบ่งเป็นสีนี้เลยเหรอ พี่ออมพี่ออมน่ารักอ่ะ เฮ้ยพี่ออม baby มากเหมือนอายุลดลงไป10 ปีเลยอะ อ๋อนี่สีเหลืองหรือเปล่าคะสีเหลืองเป็นสิตากับพี่มามิงว้าว ว้าวน้องพิงน่ารักอ่ะ อ๋ออ๋อชุดนี้เขาจะล้อกับ MV ต้นฉบับด้วยใช่ไหมเพราะว่าต้นฉบับเขาก็ใส่เป็นแบบดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ เห็นว่าต้นฉบับนี่ที่เป็นชุดดอกไม้ดอกไม้นั่นก็คนไทยออกแบบนะ ที่ลีนาบอกมานะคะ อู้ center สีชมพู น่ารักน่ารักอุ้ยแบบน้ำทะเลดูใสมากเลยอะ ว้าวอุ้ยแปลดีอยู่นะ โมยเดะ รู้ไหมว่าหัวใจที่รออยู่ต้องการออกซิเจนมาหล่อเลี้ยง หัวใจต้องการออกซิเจนมาหล่อเลี้ยงรู้ไหมคะว่า <laughs> ไม่รู้เธอเข้าใจบ้างไหมถ้าอยากเข้าใจกว่าเดิมไปดูคลิป Zero Action หน่อยนะคะ <laughs> อุ้ยแบบในบรรดา center แบบแชมพูโบใหญ่มากเลยนะ <laughs> โบแชมพูนี่ MVP เลยอะสุดยอดเลยอะ เออจบแล้วนะคะโอ้ยังมีเขาเรียกว่าอะไร end credit เหรอ เฮ้ยน่ารักอ๋อจริงๆมันก็ไม่เหมือนกันด้วยนี่ใช่ไหม เออไม่เหมือนกันนะแต่ละแบบ พี่ออมน่ารักพี่โชน่ารักอะ เออใครกันครับเนี่ยคนนั้นเขาเป็นใครกันครับเนี่ยผมไม่เคยเห็น member คนนี้เลยนะครับ ว้าวน้องพีค น่ารัก ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะซิงเกิลนี้นอกจาก sayonara Crawl เขามีเพลงอื่นด้วยใช่ไหมคิมิอะไรนะคิมิโนโตะไม่ใช่ คิมิไม่โฮชิโฮชิโซระโฮชิโซระโวคิมินิใช่ไหมดูต่อเลย reaction ต่อเลยนะคะแบบเป็นเพลงที่ พี่ละตาอยู่ด้วยดังนั้นเดี๋ยวหนูจะเปิดต่อเลยว้าว หนูไปฟังเพลงแบบ original มาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ดูแบบเวอร์ชันไทยนี่ใช่ไหมที่เป็นชุดนักเรียน แป๊บนึงนะคะอันนี้ใช่ไหมเนี่ยมันเป็นของ Official ไหมเนี่ย เออใช่ไหมเนี่ยอุ้ยไม่ใช่ของ Official เราเปิดดูตรงนี้เลยได้ไหม ไม่ <laughs> เป็นไรหรอกเนอะไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร Official ไม่ลงคลิปว่า <laughs> Official ไม่ลงคลิปเร็วๆอ่ะ Official เราอยากดูแล้วเนี่ย ดูของแฟนคลับไทยกันแล้วกันนะคะ ชุดนักเรียนญี่ปุ่นน่ารักอ่ะ พี่เราตามมาแล้ว center เป็นคุณไข่ใช่ไหมคะเป็นพี่ไข่กับใครอ่ะอ๋อ พี่จ๋าเหรอ น่ารัก หนูมีชุดนักเรียนพอดีเลยที่เอาไป two shot ด้วยเดี๋ยวหนูจะเอามาเต้น ว้าวพี่ตาตาผมเปียเหรอน่ารักมากเลยค่ะโอ้หัวใจหนู
君の虜になってしまえばきっと。
อ๋อจะเป็นรุ่นหนึ่งคือพี่ไข่กับ คุณจ๋าใช่ไหมแล้วก็เป็นรุ่นสองคือพี่ลาตากับนิกกี้เหรอคะ แล้วก็รุ่นสามคือน้องโยกับน้องโมเน่เหรอ ใช่แล้วเฮ้ยน่ารักอ้าวนึกว่าจะไม่แปลท่อนอิง ที่เป็น Starlight to the night น่าเสียดายจังแต่ไม่เป็นไรค่ะแปลก็พอดี โอ้เขาเก็บคำว่า forever ไว้สินะ forever ดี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  เฮ้ยแต่หนูนึกว่าจะเก็บอันนี้ไว้ซะอีกอะ Starlight to the night ลายเต้นคุณไข่น่ารักมากเลยค่ะเสียงพี่ไข่ก็น่ารักแบบน่ารักทั้งตัวเลย น่า ก น้องโยสูงมากเลยอะ <laughs> ตอนหนูอยู่กับน้องโยนะน้องโยก็สูงกว่าหนูแบบนิดนึงมั้งไม่รู้เท่าไหร่อะ น่ารักถ้าเต้นน่ารักมากเลยค่ะแบบไอดอลไอดอล รอปิงเต้น <laughs> ถ้าหนูได้อยู่เพลงเดียวกับพี่ละตาหนูจะเต้น เต้นแบบบน ว่าจะไปเต้น น่ารักเพลงก็น่ารักถ้าเต้นก็น่ารัก กลายเป็นแบบเพลงโปรดหนูละ เออ หูเสียงเพราะมากเลยคุณไข่คะพี่ไข่เสียงเพราะมากเลยอ่ะ หนูพูดคำว่าน่ารักไปกี่คำแล้วเนี่ยทุกคน Forever โอ้เบื้องฉากข้างหลังก็สวยอ่ะ อ๋อจบท่านี้ น่ารัก อ๋อเอายังไม่จบเหรอ มีท่านี้เหมือนท่าโซลบิดเลยค่ะโซลบิดขึ้นมาทันนี้ อู้ อู้ หนูนึกว่าตอนทำหน้านี้คือจบไปแล้ว ตอนจบเหมือนอันนี้เลยอะเพลงแบบก่อนที่หนังจะมาแบบยิ่งใหญ่ ว้าวน่ารักน่ารักหนูรอเนื้อเพลงอยู่นะคะแบบว่าอาจจะจับได้บางคำบางคำอะไรอย่างงี้ <laughs> แต่แบบอุ้ยก็ติดหูมากเลยค่ะเพลงนี้จริงๆหนูคาดหวังไว้ตั้งแต่เนื้อเพลงไทยยังไม่มาแล้วแหละแต่แบบพอออกมาดีมากดีมากดีมากกลายเป็นเพลงโปรดหนูละ ขอ TTP มาเอชิกามุกาเนเอเพลงอะไรอะ TTP มาเอ ชิกา มู กาเน อี หูวิวสวยมากเลยนะ ทุกคน หนูเพิ่งคิดทำว่านี่มันเพลงสีสีดิ เดี๋ยวหยุดก่อน เมื่อกี้หนูยังแบบเพลงอะไรทำไมต้องขอมา TTP TTP อะไรนะโอเคได้ในเมื่อขอมาอยากฟังอ้าวทำไมทำนองมันคุ้นๆทำไมมีขาตั้งไหม แบบ search มาเจออันแรกแบบเห็นหน้าพี่ฟอเห็นหน้าพี่ฟออยู่อันแรกแล้วก็แบบทำไมมีพี่ฟอด้วย ทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อ หนูยังไม่รู้เลยว่าชุดเราจะเป็นแบบไหนจะเป็นสีส้มแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เลยค่ะ อย่าไปบอกใครนะอย่าไปบอกใครนะ เออ พี่ปอควงขาไม้เอาเลย หนูเห็นท่าเต้นมาคร่าวๆแล้วมีท่าเต้นนี้ แล้วก็มีท่า หนูแบบ หนูยังกังวลอยู่เลยว่าหนูจะแบบใส่แว่นยังไงให้แว่นมันไม่หลุด <laughs> แต่ว่าสิ่งนี้คงไม่ใช่แว่นกลมไม่รู้สิเดี๋ยวหนูต้องลองไปดูก่อน สิ่งนี้หนูยังไม่รู้เลยว่าจะเอาทรงผมไหนดีกันแน่นะคะ แต่ว่า ย้อมผมแบบนี้แล้วมันดูแลยากยังไงก็ไม่รู้ ย้อมสีเขียวดีไหม <laughs> หนูรอแปลไม่ไหวแล้วเนี่ย น่าจะแบบมันมากอะ เต้นเพลงนี้ปุ๊บต่อด้วยแบบเมลอนจูสอะไรเงี้ย แต่สิ่งนี้หนูแบบคิดไว้นิดนึงนะว่าอาจจะไม่มัดผมมั้งหรือว่าอาจจะไม่เปียเพราะว่ามันมีท่านี้ใช่ไหมมันก็ควรแบบปล่อยผมหรือเปล่า แต่ว่าหนูก็ยังแบบไม่ได้ตัดสินใจนะ <laughs> ว้าววิบ้านเขาสวยมากเลยอะวิวสวยอะอู้มีท่านี้ด้วยเหรอ ใครรับตำแหน่งนั้นนะเนี่ย วิควงนั้นเลยเหรอเดี๋ยวขอย้อน เฮ้ย ไม่หนักเลย ต้องทำยังไงถึงจะทำแบบนั้นได้อะ คนนี้เป็นใครเนี่ยอยากรู้เลยอะว่าใครจะได้เต้นท่านี้คงแบบโหดมาก เมื่อกี้แบบเขาควงแบบนี้เลยค่ะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรดัมเมเยอร์เหรอแบบหมุนหมุนหมุนนี้เลย วิแบบวิวสวยมากจริงๆหนูอยากให้ MV ของ CGM48 กลับไปเป็นเหมือน 106 อีกแบบว่าที่เน้นวิวของเชียงใหม่อะไรเงี้ยแบบเน้นสีเขียวเน้นแบบธรรมชาติเหมาะกับหน้าร้อนเหมือนกันนะฟังจากเพลง เห็นว่าเนื้อเพลงอารมณ์ประมาณไอดอลสู้ชีวิตใช่ไหมคะหนูแบบฟังจาก member มาแบบเนื้อเพลงสู้ชีวิตจังเลยอะไรอย่างงี้ แค่แบบหนูยังไม่ได้ฟังเวอร์ชันไทยนะฟังแค่ทำนองก็แบบติดหูแล้วอะ ขออย่างเดียวขอส้นสูงไม่เยอะ <laughs> เพลงนี้มีกระโดดด้วยใช่ไหมคะถ้าสมมติเป็นส้นสูงแบบเอเทเชอร์นี่คงแบบเวทีคงจะปึ้งปึ้งปึ้งแต่แบบต้องรอดู โหดมากเลยอะสมแล้วที่เพลงนี้เหมาะกับพี่ฟอพี่ฟอน่าจะต้องเต้นออกมาได้ดีแน่ๆเลย <laughs> เราเป็นวงเมทัลเหรอคะ CGM48 CGM48 กลายเป็นวงเมทัลอยากแบบมีท่อนวากไหม อะไรอย่างนี้ อ๋อสำหรับใครที่ถามหาเพลงรองนะคะหนูก็ยังไม่รู้ค่ะ พี่มิวสิกน่ารักน่ารักชุดน่ารักมากเลยค่ะน่ารักฤดูร้อนแกล้งเราทำไมน่ารักอ่ะน่ารักน้องแชมพูน่ารักมากโอ้ยพี่ฟอน่ารักอ่ะพี่ออมน่ารักอ่ะ มาน้องพิงน่ารักอ่ะมาพี่ออมน่ารัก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 เออน่ารักสีชมพูน่ารักมากเลยอ่ะน่ารักค่ะน่ารักเฮ้ยน่ารักพี่ออมน่ารักพี่ฟอน่ารักอ่ะน่า ก ชุดนักเรียนญี่ปุ่นน่ารักอ่ะ น่ารักน่ารักน่ารักมากเลยค่ะโอ้หัวใจหนูเฮ้ยน่ารักน่ารักน่ารักลายเต้นคุณไข่น่ารักมากเลยค่ะเสียงพี่ไข่ก็น่ารักแบบน่ารักทั้งตัวเลยน่ารักน่ารักถ้าเต้นน่ารักมากนะคะแบบน่ารักเพลงก็น่ารักถ้าเต้นก็น่ารักน่ารักหนูพูดคำว่าน่ารักไปกี่คำแล้วเนี่ยทุกคนน่ารัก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 ค่ะน่ารักน่ารักน่ารักว้าน่ารัก น่ารักค่ะน่ารัก <laughs>